ายงานความคืบหน้าประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ของโครงการส่งเสริม และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยสู่การเรียนรู้วิถีใหม่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ข้อที่ 1 แนวทางการดำเนินงานแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ 1.1 การสอนซ่อมเสริม มีการจัดสอนซ่อมเสริมนอกเวลาเรียน โดยเน้นช่วงเวลาต่างๆ เช่นก่อนเข้าเรียนพักกลางวันและหลังเลิกเรียน 1.2 การผลิตสื่อและนวัตกรรม มีการนำสื่อและนวัตกรรมที่หลากหลายมาใช้เช่นบัตรคำวงล้อมาตราตัวสะกด และสื่ออื่น ๆ ที่เหมาะสมกับนักเรียน 1.3 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จัดโครงการส่งเสริมการอ่านต่างๆ เช่น ห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดดิจิทัล และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่น ๆ 1.4 การจัดทำแผน IEP จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษพร้อมทั้งสื่อสารและทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง 1.5 การนิเทศติดตาม ให้คำแนะนำและช่วยเหลือครูผู้สอน ข้อที่ 2 ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินการตามแนวทางข้างต้น พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น โดยมีนักเรียนจำนวน 234 คนจาก 315 คนที่มีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยที่ดีขึ้น ข้อที่ 3 สาเหตุของปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ Learning Disability หรือในภาษาไทยใช้ชื่อว่าโรคการเรียนรู้บกพร่องเป็นความผิดปกติของกระบวนการเรียนรู้ที่แสดงออกทางด้านการอ่านการเขียนสะกดคำการคำนวณ และเหตุผลเชิงคณิตศาสตร์ เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองทำให้ผลการเรียนของเด็กต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริง โดยที่เด็กมีสติปัญญาอยู่ในระดับปกติ และมีความสามารถด้านอื่น ๆ ปกติดีและสาเหตุทางกรรมพันธุ์มีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องมีปัญหาเดียวกัน เด็กอาจจะมีปัญหาพฤติกรรมและอารมณ์ที่อาจพบร่วมด้วยเด็กมักรู้สึกหงุดหงิด และรู้สึกด้อยที่ตนเองทำไม่ได้ทัดเทียมเพื่อนๆ และอาจจะแสดงพฤติกรรมดังนี้ หลีกเลี่ยงการอ่านการเขียน ไม่มีสมาธิในการเรียนทำงานช้าทำงานไม่เสร็จทำงานสะเพร่า ความจำไม่ดีเรียนได้หน้าลืมหลัง รู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้การขาดแรงจูงใจในการเรียน ไม่มั่นใจในตนเองมักตอบว่าทำไม่ได้ไม่รู้ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายไม่อดทน ก้าวร้าวกับเพื่อนพี่น้องครูหรือพ่อแม่ ขาดความภาคภูมิใจในตนเอง ข้อที่ 4 แนวทางแก้ไขปัญหาและอุปสรรค จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการเพิ่มพลังครูสร้างภูมิรู้สู่ผู้เรียนรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวทางการพัฒนาช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษส่งเสริมการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง พูดคุยและให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครองเพื่อให้เข้าใจ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาการอ่าน และการเขียนของนักเรียนการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับความต้องการของนักเรียน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียน ข้อที่ 5 การประสานความร่วมมือกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี มีการประสานความร่วมมือกับเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีในการจัดอาสาสมัครมาช่วยสอนเสริมนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ
และข้อที่ 6 ข้อเสนอแนะ มีการฝึกอบรมครูและบุคลากรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้จัดหาสื่อและวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมสำหรับการเรียนการสอนส่งเสริมความร่วมมือกับหน่วยงานทางการแพทย์ เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ปกครองและตรวจวินิจฉัยนักเรียนได้อย่างรวดเร็ว